สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญจะพา ไปชมวัดชื่อดังในกรุงเทพค่ะ
จะมาวัดปากน้ำค่ะเพื่อนๆ คือรถเมล์ไม่ถึงแท็กซี่ก็ไม่ถึง ก็เลยนั่งรถเมล์อีกต่อหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปวัด ปากน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นตรอกเล็กๆสำหรับเดินไปวัดปากน้ำค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่จะ ได้เห็นวัดปากน้ำค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมา ให้ไปปฏิบัติธรรมที่นั่นก็เลยอยากจะ รู้ว่าเป็นยังไงค่ะ เพราะว่า วัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงดัง มานานค่ะ แต่ไม่เคยมา วันนี้ได้มีโอกาสมาค่ะ น้ำตกอยู่ในเขตวัดปากน้ำสวยงามมากเลยค่ะ
ทำงานด้วยมืออย่าทำงานด้วยปากนะ
พอแม่เพ็ญเข้าไปในวัดก็เดินดูรอบๆ แล้วก็เดินหาข้อมูลค่ะเพื่อนๆ วัดใหญ่มากกว้างมากเลย แม่เพ็ญจะไปหาข้อมูลเพื่อ ที่จะปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่กับลูกอยู่ พอลูกกลับก็กะว่าจะไป ปฏิบัติธรรมหาที่เหมาะสม แล้วที่ปฏิบัติธรรมที่ ตรงจริตกับแม่เพ็ญค่ะ แม่เพ็ญได้เดินรอบแต่ก็หาไม่ง่ายเพราะว่า วัดกว้างมากใหญ่มาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แม่เพ็ญไปค่ะ แล้วไปก็ไปไม่ถึงค่ะไม่มีรถเมล์ แล้วแม่เพ็ญก็เลยไม่มีรถส่วนตัวนั่งแท็กซี่ไปก็ยังไม่ถึง ก็ยังไปจอดหน้าวัดอีกวัดหนึ่ง ข้ามสะพานมาแล้วเดินเข้าไปในตรอกค่ะ ก็เดินไกลอยู่ค่ะแดดร้อน พอไปถึง เดินชมแล้วแม่เพ็ญก็ได้เข้าไปในโบสถ์กราบพระ นั่งสมาธิอยู่พักหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเวลา เพราะช่วงนั้นเงียบมาก แล้วพระกำลังฉันอาหารเพลพอดีค่ะ และแม่เพ็ญไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เสร็จแล้วก็เลย อยากจะอวดเพื่อนๆในโบสถ์นะคะ ตอนแม่เพ็ญมองดูด้วยตา สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีรูปประวัติ ตามฝาผนัง เป็นกิจกรรมแล้วก็ประวัติของในวัดค่ะ นี่ก็คือพระพุทธรูปในโบสถ์ ให้ชมค่ะเพื่อนๆมีรูปภาพ ประวัติหลายๆรูปภาพเลย แต่ต้องดูใกล้ๆค่ะ แม่เพ็ญยืนดูตั้งนานแล้วก็เดินรอบเพื่อสังเกตดูเป็นกิจกรรมของทางวัดค่ะ แล้วก็มี พระชื่อดังสถานที่ชื่อดังที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แล้วก็หลวงพ่อหลายๆท่าน อยู่ในโบสถ์ค่ะ ภาพเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้พระฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคน กดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ